สวัสดีครับเพื่อนๆ มาอัปเดตถอนมันให้เพื่อนๆนะ นี่ได้ประมาณ ไม่ถึงครึ่งลำนะเพื่อนๆนี่เราย้ายมา อีกที่หนึ่งตัวที่ผมถ่ายคลิปให้ดูบ่อยๆนะตรงนี้4 ไร่นะเพื่อน ตัวนี้ก็ ต้นพันธุ์มันพร้อมมันนานะเพื่อนต้นพันธุ์ ปลูก ก่อนมันนาแล้วก็ปลูกมันนาเนาะ ก็ถอนกัน2 คนก็ได้แค่นี้นะกับแฟนด้วย ให้แฟนขับรถไถมานะ ร้อนมากเพื่อน นอนพักที่บ้านเมื่อกี้ <laughs> ลงจากรถ ตรงนี้ร่มนะ ให้เพื่อนดู สูงนะ เรา ต้นเดียวนะเพื่อน ตัวนี้เราดูแลเต็มที่นะตัวที่เราถอนเมื่อเช้าเราไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะ เราหนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ตัวนี้เราไว้หนึ่งต้นหนึ่งต้นนะ แต่ตัวนี้เราก็เจอปัญหาอยู่นิดนึงนะ สองเคสใหญ่ๆเลย หนึ่งเรื่อง หญ้าเนาะเพื่อนๆหญ้า คือ มันไม่ตายอ่ะเพื่อนมันต้องใช้แรง หรือต้องบวกต้องอะไรเงี้ย ยามไม่ตาย นี่ก็ เรื่องคือ โรคเนาะ ที่ผมต้องถอนออก เนี่ยไวรัสนะเพื่อนๆ เนี่ยลงอีกแล้วเนี่ย มันปกตินะใบตัวนี้ปกติเนี่ยเริ่มมาลงอีกแล้วเพื่อนเนี่ย พอแล้งก็มาลงเนี่ย มาลงอีกแล้วเนี่ย ลงเพิ่งลงเลยตัวนี้นี่เพิ่งลงเลยเนี่ย ใช่ไหมตัวเก่ามันก็จะลง ตัวเก่า เราก็คง ถ้าปล่อยไว้คงไม่ได้พันนะเนี่ยเริ่มลงแล้ว เริ่มลง เราจะให้ดูสาเหตุนะ แต่เราจะไม่บอกให้รู้ว่า <laughs> จะไม่บอกเพื่อนนะว่าพันธุ์อะไร เนี่ยมันจะลงด้านข้างเนี่ย ของเพื่อนบ้านนะ ของเขาเป็นพี่ของเราเกือบสองเดือนนะดูเพื่อนๆ ดูขนาดของเรากับของเพื่อนบ้าน เนี่ยมันจะมา ตัวนี้มันจะแข็งของเขามัน ทำไมถึง สามารถยืนยันได้เพราะของเขามัน 100% นะเพื่อนๆนะ 99.99 เลยดูเพื่อน เนี่ยดูของเรา น้องของเขานะ เนี่ย ของเขามันเป็นตั้งแต่ล่างเลยนะ ตั้งแต่ล่าง ตั้งแต่สตาร์ทเลยอ่ะเนี่ย 100% นะ แต่ของเรามันเป็น ช่วงเป็นบางจังหวะเนาะเพื่อนๆ เนี่ยตัวนี้หน้าที่ลงเมื่อกี้น่าจะเป็น ช่วงเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ มันจะเป็นแมงวีนะ มันจะเป็นแมงวีขาว แล้วก็มาพอมันจับแล้วมันก็เข้าเซลล์อ่ะเข้าเซลล์นี้ ผมถอนเนี่ยเนาะ เนี่ยเหมือนอย่างนี้ใช่ไหมตอนเล็กมันยังไม่ลงนะมันมาลงมันเพิ่งมาจับ ช่วงโตแล้วนะเนี่ยอย่างนี้เพื่อน เห็นไหมย้อนแสงเหรอ เนี่ย มันจะลงประมาณนี้ นี่ ตัวนี้ใช่ไหมเพื่อนเนี่ยลงแค่เนี้ยตัวนี้มันก็ปกตินะเพื่อนเนี่ย เขาเพิ่งมาจับทีนี้ ผมเคย ลองหักยอดดู นะเผื่อมันหายแต่มันไม่หายนะเพื่อนๆนะ คือมันลงแล้วมันก็ อยู่ในเซลล์ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเราหัก หลายต้นอยู่นะ เนี่ยเพื่อนเนี่ย หักมาถึงออกเนี่ย ถึงออกมาใหม่ นะ เนี่ย ถึงออกมาใหม่เขาก็ ติด โรคอยู่ดีนะเพื่อนๆ เนี่ยผมหัก เนี่ยหักทั้งแถบเลยนะ เดี๋ยวจะถอนให้ดูหัวมีไหม มันลงโตแล้วนะเพื่อน แต่ก็โอเคมากดูเพื่อน ตัวนี้ซื้อพันธุ์จากเพื่อนบ้านมา81นะ เนี่ยต้นที่เป็นโรคนะ ก็ยังโอมากเลยนะ ผม ให้ดูรวมๆเนาะ แต่ฝั่งโน้นครึ่งซีกหนึ่งอ่ะหญ้าใหญ่เลย หญ้าใหญ่ ฝั่งนี้มันฉีด2 รอบ 3 รอบเนาะ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะไม่ได้หนึ่งเที่ยวเนาะ เดี๋ยวก็จะตัดสัก4ร่อง พอแต่ได้พอประมาณนะ ได้ เป้าหมายก็คือ 2,000 เนาะ 2,000 ตันหนึ่ง คนละ 1,000 กับแฟนเนาะ <laughs> ได้คนละ1,000ก็พอละมั้งวันนี้ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ12หรือ11 12เมื่อวานเรา ถอนไม่ได้สักเที่ยวนะเพื่อนๆพอดีว่าจะมาถอนแปลงนี้ต่อ นี่มันมีเกิดปัญหาคือ เราถอน2คนนะกับแฟน ตรงนี้ร่องนี้นะเพื่อนๆที่ผมถ่ายคลิปให้ดู เรื่อยๆที่ถ่าย เนี่ย ตรงนี้นะเพื่อนๆปัญหาคือเราตั้งผานไม่ได้นะเพื่อนๆตั้งผานไม่ได้มันเฉือนดู มันเฉือนลูก เนี่ยครึ่งเลยนะเพื่อนๆเราตั้งผานไม่ได้เนี่ยโอ้โหดูหัก ตัวนี้เราเพิ่ง เมื่อเช้าก็น่าจะ ดีขึ้นหน่อยนึงนะ โอเคไหม โอเคยัง
ตัวยาวมันก็ขาดเลย
มันยาวเนาะมันยาว ถือว่าแบบ
เกินขาด
โอเคมากนะเพื่อนๆนะโอเคมากดู เนี่ยเฉือนแบบ
ออกมานอกร่องอะ
ใหญ่เลยนะ <laughs> เนี่ย เฉือนแบบทุก ทั้งแถวนะ เดี๋ยวให้ดูกันตัวเฉือน เนี่ยเฉือนแบบปาดอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ย ปาดอย่างนี้เลย ใหญ่นะ ใหญ่ใหญ่รุ่นขวด โอ้โห เนี่ยตัวนี้แต่ตัวนี้ไถตอนนี้นะดึงตรงนี้นะเพื่อน ดึงตรงนี้ อ่ะดึงให้ดูดิมันหายขาดยัง ดึงวาง อ๋อยังซูมอยู่ไม่น่ามันไม่ลง ดึงหัวใหญ่ๆโชว์หน่อย
นี่
เนี่ยมันหักโอเคหน่อยนึง เริ่มได้ละ หักอยู่ ไม่ใช่หักมันนะคือซีกหนึ่งอะนะนั่นแหละ
ไหน
ไม่ใช่หัวมัน
โอ้
เนี่ย ใหญ่นะเพื่อนนะ มันไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะเฉลี่ยอยู่ที่5 หัว 4-5 หัวนะ
โอ้ย
เพราะว่าไอเขาแรงนะเพื่อนๆเนาะ ยกโจทย์แล้วก็เราดูแลไม่ ยังหักอยู่นะ
ว่าเหยียบหักมั้งเนี่ย
เราดูแลไม่ดีพอนะเพื่อนๆมันเกิดปัญหาคือ เราเอาหญ้าไม่ได้ แล้วก็ เจอเพลี้ยนะ ถือว่าโอมากนะ โอเคเลย
โอ้ย
มันตรงนี้คือพร้อมมันนาเพื่อนต้นพันธุ์เดียวกันที่เอาไปปลูกนานะ แต่ตัวนี้ซื้อมาเพื่อมาทำพันธุ์โดยเฉพาะตัวนี้ ไอ้ดึงตัวนี้ดิเธอดึงไหวไหมไอ้
โอ้ไม่ไหว
ตัวที่มันอันนี้อ่ะฉันดึงให้ ตัวที่มันเป็นโรคเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้องถอนเพราะว่าที่ผมถ่ายให้ดูนะเมื่อวาน มันลามมาจากของเพื่อนบ้านนะ
หืม
โอ้นะ
หัก
โอเค
หลุดขาด
โอเคเลยนะดก <laughs> ดกกว่าตัวธรรมดาเหรอ <laughs> แต่มันมาลงตอนมันใหญ่แล้วนะ เอ้ยมันลึกเนาะ
อันนั้นไม่ได้ มันเป็นบางต้น
มันไม่ได้นะเพื่อนโอเคเลยนะหัวเนี่ย ถือว่างาม งามงามกว่าทุกปีนะ ตัวนี้ให้ดูนะมีแต่ใหญ่ๆนะเพื่อนๆที่มันเฉือนนะ เนี่ย ตรงนี้มัน ถ่ายไปก็สะดุดอีกแล้วนะเพื่อนเมื่อกี้น่าจะ SD card เต็ม เนี่ยโดยเฉลี่ยนะเพื่อนๆเนี่ย ถือว่าโอเลยนะ เนี่ย เราตั้งผานไถไม่ค่อยได้มันเลยหักนะเพื่อน ใหญ่ๆเฉลี่ยแล้วคือ ดกอ่ะ โอเค5 5 6อ่ะ เราไว้ต้นเดียวอย่างนี้นะเพื่อนๆที่เคยถ่ายให้ดูเนี่ย ต้นเขาก็ไม่สูงนะ ก็ ตัวหัว เสมอคอเนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูยาวๆนะเพื่อนๆว่าเราปลูกถี่แล้วก็ไว้ต้นหนึ่งนะ ก็กี่เดือนเพื่อนๆไล่ดูเนาะ พร้อมมันนานะ พร้อมมันนา เนี่ยดูเพื่อน มันก็ยังมีเฉือนมีขาดนะเนี่ย มันไถ แต่ก็ถือว่าโอเคนะดูเพื่อน โอเคมากเลย ไม่เคยงามขนาดนี้มาก่อน สูเมานะ เฉลี่ยแล้วคือ พอใจมากนะ อายุเขาตัวนี้น่าจะเป็นเพี้ยหรือเปล่าต้นเล็กเนี่ยเพื่อน คือมันจะอ่อนนะดู ตัวนี้81นะเพื่อนๆเอามาจาก คนรู้จักนะ ต่างอำเภอนะ มาปลูกไว้ทำพันธุ์ มันจะมีปนนิดนึง แล้วที่ ให้ บอกเพื่อนๆว่า โรคเนาะ ที่เราไม่เอา อย่างนี้เพื่อน ตัวนี้เราจะไม่เอาทำพันธุ์นะ แล้วก็ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมฉีด ไอ้ บำรุงเนาะฉีดบำรุงจำได้ที่สอนที่บอกว่าฉีดใต้ใบอะไรนั่นแหละเป็น ครั้งสุดท้ายแล้วนะที่เพื่อนๆที่ผมฉีด เพราะว่าหลังจากนั้นประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละ ไม่รู้เพลี้ยไฟหรืออะไรไม่รู้มันเจอแรงเนาะ มันใบมันร่วงหมดเลยนะเพื่อนๆร่วงหมดเลย ร่วงแบบทั้งแปลงไปเลย นี้มันก็ผมก็ว่ามันน่าจะตายแล้ว มันที่เห็นล่าสุดอ่ะนั่นแหละที่ว่างามๆนั่นแหละ เหมือหัวเข่านะก็ ร่วงหมดเลยผมก็เลยไม่ถ่ายเนาะ <laughs> ถ่ายอยากอายเพื่อนๆเนาะ ก็มาหลังจากนั้นฝนลงเนาะเพื่อนฝนลงมาเขาก็มีใบ ขึ้นมาแบบ เต็มที่เลยนะ ใบ อย่างงามนะ